สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หมอเจี๊ยบคนอ่านไพ่นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายเกี่ยวกับความรักล้วนๆเลยของชาววันจันทร์ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2567 นะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง ก็สามารถดูได้ทั้งคนโสด คนคุยๆหรือว่ามีคู่มีครอบครัวนะคะ การทำนายอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนเสมอไป ก็ขอให้ดูไพ่เพื่อเป็นแนวทางนะคะ อันนี้เราก็มาดูกันซิความรักของคุณในช่วงนี้ชาววันจันทร์นะคะ จะเป็นอย่างไรบ้าง มองว่าช่วงนี้นะความรักของคุณดูโดดเด่น มีเสน่ห์มากมายนะคะ ไม่ว่าจะไปทางไหนมาทางไหน ก็เป็นที่ จับจ้องหมายปองของคนโดยทั่วไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายนะคะ ค่อนข้างมีเสน่ห์นะ เป็นที่หมายตาหมายใจนะคะ ทำอะไรก็ดีไปหมดในช่วงนี้นะคะ หรือบางคนมีโอกาสเดินทางไกลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางเกี่ยวกับการทำงาน ท่องเที่ยว ติดต่อสื่อสาร มองว่ามีโอกาสที่ดีนะคะ และก็ประสบความสำเร็จในหลายด้าน รวมทั้งด้านความรักก็ได้นะคะ มองว่าคุณจะได้พบเจอผู้คนมากมาย พบปะ ผู้คนมากมายมากหน้าหลายตานะคะ ก็ต้องทำใจเอาไว้ด้วย ทำใจเอาไว้ล่วงหน้าด้วยนะ บอกได้เลยว่าจะมีคนเข้าหาคุณเยอะนะคะ คุณเป็นคนมีเสน่ห์ในช่วงนี้นะคะ มีความโดดเด่น เกี่ยวกับความรักเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็มีความมั่นคงเกี่ยวกับความรักสำหรับคนที่มีความรักที่ดีนะคะ หรือคุณกำลังรอคอยอะไรอยู่ บอกได้เลยว่าการรอคอยของคุณประสบความสำเร็จและสมหวัง โดยเฉพาะคนโสดมีโอกาสได้พบเจอคนที่ใช่ถูกใจในเร็ววันนี้ เขาคนนั้นกำลังเดินทางมาหาคุณนะคะ มีโอกาสที่จะได้พบเจอกันนะคะ หรือว่าพบปะสังสรรค์ซึ่งกันและกัน มีโอกาสได้เจอเขาแน่นอนนะคะ รออีกนิดเดียว รออีกอึดใจเดียวนะคะ ประเดี๋ยวเขาก็จะมาแล้ว เรือใกล้ถึงฝั่งแล้วนะคะ เขากำลังเดินทางมาหาคุณ มีโอกาสได้ คอมมิตเมนต์ซึ่งกันและกัน มีโอกาสได้ใกล้ชิดสนิทสนมนะคะ มองตาก็รู้ใจในช่วงนี้นะ ถ้าใครเข้ามาในชีวิตของคุณ ก็ถือว่าเป็นโอกาสทองของคุณในช่วงนี้สำหรับชาววันจันทร์นะคะ ส่วนคนคุยกันอยู่หรือว่าคนมีคู่มีครอบครัวก็ต้องขอเตือนว่าช่วงนี้ความมีเสน่ห์ของคุณ ก็ขอให้ระวังรักซ้อนซ่อนรักด้วยนะคะ เพราะว่ามีไพ่เดวิลนะคะ 9ถ้วยไฮพินเทสนะคะ อาจจะมีคนเข้ามาแอบรักคุณตกหลุมรักคุณโดยที่เขาก็อาจจะไม่รู้ว่าคุณมีคู่หรือว่าครอบครัวหรืออาจจะรู้ทั้งรู้แต่เขาก็ มีใจให้คุณนะคะก็ต้องระวังตรงนี้ด้วยนะคะอาจจะทำให้เป็นปัญหาเกี่ยวกับคู่หรือว่าครอบครัวนะคะ มองว่าความรักของคุณถือว่าโชคดีในช่วงนี้มีไพ่สองถ้วยขึ้นหรือว่าใครไม่มีปัญหาอะไรถือว่าช่วงนี้ เป็น ช่วงที่ความรักของคุณกำลังมาแรงนะคะมาแรงแซงโค้งถือว่ามีโอกาสประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงเป็นโชคชะตาฟ้าลิขิตอย่างแท้จริงนะคะก็จะได้พบเจอคู่เนื้อนาบุญหรือว่าคนที่มีศีลเสมอกันอย่างแน่นอนนะคะ ถือว่าได้ไพ่ค่อนข้างดีนะอาจจะมีข้อเสียบ้างสำหรับคนที่มีคู่ครอบครัวหรือว่ามีคนรักนะคะ ก็ขอให้พยายามบริหารเสน่ห์ของตัวเองดีๆนะอย่าให้มีปัญหาเกี่ยวกับคนรักนะคะ อันนี้เราก็มาดูว่าความรักของคนโสดพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะคนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณน่ะ เป็นลักษณะแบบไหนนะ เพราะว่าในไพ่ถือว่าโชคดีนะคะจะพบเจอคู่แท้นะคะคนคุยกันอยู่และคู่ครอบครัวก็ถือว่าโชคดีมีความสุขนะแต่ก็ให้ระวังเรื่องมือที่3นะคะ อันนี้เราก็มาดูว่า คนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนั้นจะเป็นลักษณะแบบไหนนะคะ เราก็มาเสี่ยงทายกันเลยนะคะ ได้ไพ่5ดาบนะคะ แล้วก็7เหรียญนะคะ เมจิกเชียนนะคะ ก็จะได้พบเจอเกี่ยวกับโลกออนไลน์ด้วยนะคะการสื่อสารการพูดคุยการติดต่อการท่องเที่ยวนะคะ เหมือนกับว่ามองตาก็รู้ใจนะคะเจอปุ๊บปิ๊งปั๊บนะคะรับโชคนะคะถือว่าใช้ได้นะ แล้วก็เป็นคนขยันขันแข็งนะคะคนที่จะเข้ามานะคะอาจจะมีปัญหาบ้างนะเพราะว่าบางคนอาจจะแตกต่างระหว่างภาษาเชื้อชาติวัฒนธรรมนะคะ คนที่เข้ามาเป็นคนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติคนลักษณะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ก็ถือว่าดูดีโดดเด่นนะคะเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ของคุณในช่วงนี้ชาววันจันทร์แม่หมอก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะถ้าชื่นชอบถูกอกถูกใจก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่า ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะหรือใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้นะคะยินดีเสมอนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ